สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment รีวิวนะครับและภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ ajoomma คุณป้าซารางเฮ เรื่องราวของคุณป้าชาวสิงคโปร์คนหนึ่งนะครับที่ตัดสินใจเดินทางไปเที่ยวเกาหลีเพียงลำพังซึ่งเป็นการเดินทางออกนอกประเทศเป็นครั้งแรกของเธอครับแต่คุณป้าก็กลับพลัดหลงกับคณะทัวร์และต้องพยายามหาทางกลับไปหาพวกเขาให้ได้แต่การหลงทางครั้งนี้มันกลับทำให้คุณป้าได้ค้นพบคุณค่าที่หล่นหายไปจากชีวิตของเธอครับ สิ่งแรกที่กระตุกผมให้หันมองภาพยนตร์เรื่อง ajoomma คุณป้าซารางเฮก็คือการที่ประเทศสิงคโปร์นั้นเลือกภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นตัวแทนในการชิงรางวัลออสการ์ครับแม้ว่าจะหลุดโผในผู้เข้าชิงรอบสุดท้ายแต่มันก็ทำให้ผมเนี่ยสงสัยครับว่าเรื่องราวอันเรียบง่ายของคุณป้าคนหนึ่งที่เกิดพลัดหลงกับกลุ่มทัวร์นั้นมันมีดีอะไรถึงขนาดได้เป็นตัวแทนของประเทศครับซึ่งหลังจากผมได้รับชมจบแล้วเนี่ยผมก็ได้เข้าใจในทันทีครับ เพราะเมื่อเรื่องราวอันเรียบง่ายของภาพยนตร์นั้นถูกนำเสนอออกมาอย่างจริงใจและก็เป็นธรรมชาติมันจึงกลายเป็นภาพยนตร์ที่สามารถมอบความอบอุ่นพร้อมกับเสียงหัวเราะและชวนให้ผู้ชมนั้นตามหาความหมายของชีวิตไปพร้อมกับตัวละครได้อย่างลงตัวมากๆครับ ตัวหนังมาพร้อมกับจังหวะการเล่าเรื่องที่ไม่ได้เร่งรีบหรือว่ามุ่งแต่จะสร้างความบันเทิงอย่างเต็มตัวมากนักนะครับแต่ในขณะเดียวกันมันก็ไม่ได้เชื่องช้าหรือว่าตั้งใจจะคาดคั้นดราม่าจากตัวละครมากจนเกินไปหากแต่มาเป็นการปล่อยห้วงเวลาให้กับทุกตัวละครที่โคจรมาเจอกันนั้นได้ซึมซับกับโมเมนต์ตรงหน้าได้อย่างพอดิบพอดีจนออกมาเป็นภาพยนตร์แนว dramedy หรือว่าภาพยนตร์ดราม่าผสม comedy ที่กลมกล่อมมากๆครับ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของภาพยนตร์เรื่อง ajoomma ก็คือตัวละครครับจาก character มนุษย์ป้าที่พร้อมจะทำให้ผู้ชมเนี่ยตั้งแง่และก็รำคาญได้ในทันทีที่เห็นหน้าเลยนะครับแต่ด้วยสถานการณ์ที่ภาพยนตร์สร้างขึ้นนั้นกลับทำให้ผู้ชมเห็นถึงหัวใจของตัวละครและก็ร่วมเอาใจช่วยเธอได้โดยไม่รู้ตัวครับ นอกจากนี้ตัวหนังยังสามารถทำให้ผู้ชมเห็นถึงบาดแผลที่วัฒนธรรมเอเชียฝากไว้ให้กับผู้หญิงสูงวัยซึ่งยุคสมัยหนึ่งเนี่ยต้องถูกผูกติดอยู่กับบทบาทภรรยาที่ดีซึ่งอีกนัยหนึ่งก็คือช้างเท้าหลังผู้ต้องคอยปัดกวาดเช็ดถูทุกอย่างให้กับสามีและก็ลูกๆครับซึ่งการเป็นช้างเท้าหลังนั้นมันก็ถูกปิดกั้นการผจญภัยในการใช้ชีวิตและไม่เพียงเท่านั้นตัวหนังยังตีแผ่ช่องว่างทางความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเมื่อลูกชายคนเดียวของบ้านกำลังจะแยกตัวออกไปมีชีวิตของตัวเองครับ โมเมนต์ที่ตัวละครนั้นต้องก้าวออกเผชิญโลกเพียงลำพังจึงเป็นโมเมนต์ที่ยิ่งใหญ่และก็น่าเคารพยกย่องแต่ในขณะเดียวกัน มันก็เต็มไปด้วยความหวาดหวั่นใจครับที่ต้องต่อสู้กับสิ่งที่ตัวเองนั้นไม่รู้จักของโลกอันกว้างใหญ่ใบนี้ ในขณะที่เส้นเรื่องรองของภาพยนตร์นั้นโฟกัสไปที่2ตัวละครอย่างไกด์นำทัวร์ผู้ที่ต้องตามหาคุณป้าให้ทันก่อนที่หัวหน้าบริษัทจะทราบเรื่องและหัวหน้ารปภ.ที่คอยช่วยเหลือคุณป้าพลัดถิ่นอย่างจริงใจและก็ไม่ได้ต้องการอะไรตอบแทนนะครับซึ่งตัวหนังก็ไม่ลืมที่จะสร้างมิติให้กับทั้งสองตัวละครดังกล่าวโดยเส้นเรื่องของพวกเขาเองครับซึ่งมันก็ช่วยเติมเต็มแง่มุมของภาพยนตร์ให้ครบสมบูรณ์มากขึ้นโดยเรื่องราวของทั้งสองตัวละครนี้มันก็ไม่ได้แย่งพื้นที่ไปจากตัวละครหลักมากจนเกินไปครับ อย่างไรก็ตามตัวหนังก็ยังมีช่องโหว่ให้เห็นอยู่บ้างเหมือนกันครับการที่ภาพยนตร์นั้นเทน้ำหนักไปที่ตัวละครหลักอย่างคุณป้ามันก็นับเป็นดาบสองคมของเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับคมแรกก็คือการที่ผู้ชมนั้นได้เห็นทุกแง่มุมที่เกิดขึ้นในการเดินทางครั้งนี้ของเธออย่างครบถ้วน หากแต่ในอีกคมหนึ่งมันก็ไปลดทอนพื้นที่และก็เวลาของเหล่าตัวละครสมทบลงไปอย่างน่าเสียดายครับหลายต่อหลายเหตุการณ์ของพวกเขามีองค์ประกอบที่น่าสนใจแต่ไม่ได้รับการต่อยอดนะครับโดยเฉพาะกับปูมหลังด้านครอบครัวของหัวหน้าไกด์ทัวร์แล้วก็มุมมองชีวิตต่อความตายของหัวหน้ารปภ.ครับ รวมถึงการที่หลายสิ่งเกิดขึ้นแต่ไม่ได้รับการขยายความก็อาจทำให้หลายต่อหลายเหตุการณ์ในภาพยนตร์นั้นดูจะคลี่คลายง่ายเกินไปสักหน่อยครับแต่ถึงกระนั้นการผจญภัยในประเทศเกาหลีของคุณป้าชาวสิงคโปร์มันก็ทำให้ผู้ชมได้ค้นพบกับคุณค่าของปัจจุบันขณะสัมผัสกับความเปลี่ยวเหงาของโลกที่มันเคลื่อนผ่านเราในเร็วจนเกินไปนะครับลิ้มรสของมิตรภาพและก็ซึมซับกับความพลัดพรากที่มันพร้อมจะเกิดขึ้นทุกขณะของชีวิตผ่านการถ่ายทอดทุกอย่างออกมาอย่างจริงใจและเป็นธรรมชาติพร้อมกับทิ้งอะไรบางอย่างเอาไว้ให้กับผู้ชมหลังจากภาพยนตร์จบลงครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง ajoomma คุณป้าซารังเฮที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ การรับมือกับการจากลาด้วยการตามหาคุณค่าของตัวเอง ภาพยนตร์เริ่มต้นด้วยการพาผู้ชมนั้นไปทำความรู้จักกับคุณป้าแม่ม่ายวัยกลางคนซึ่งใช้ชีวิตอยู่กับลูกชายเพียง2คนครับ โดยคุณป้านั้นติดซีรีส์เกาหลีเป็นอย่างมากนะครับถึงขนาดที่ชวนลูกชายเพียงคนเดียวของเธอเนี่ยเดินทางไปเที่ยวกรุงโซลตามรอยซีรีส์เกาหลีด้วยกันครับ นอกจากนี้ภาพยนตร์ยังถ่ายทอดช่องว่างทางความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างเธอกับลูกชายซึ่งเริ่มจะโตเป็นผู้ใหญ่และได้รับผลกระทบจากช่องว่างระหว่างวัยมากขึ้นครับจนส่งผลให้เขาตัดสินใจปฏิเสธทริปทัวร์เกาหลีกับคุณแม่และก็ทำให้คุณป้านั้นต้องเดินทางไปเกาหลีเพียงลำพังครับซึ่งการเดินทางครั้งนี้เป็นการเดินทางออกนอกประเทศเป็นครั้งแรกของเธออีกด้วยครับ สิ่งที่สะท้อนออกมาอย่างชัดเจนผ่านสถานการณ์ดังกล่าวของคุณป้าก็คือผลกระทบที่เกิดขึ้นจากวัฒนธรรมในยุคสมัยของเธอที่มันยังคงหลงเหลือมาอยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ หากเราพูดถึงการที่เพศหญิงในยุคปัจจุบันนั้นจะต้องกลายเป็นแม่บ้านหลังจากแต่งงานแล้วก็มันก็คงจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนักนะครับเนื่องจากค่านิยมด้านความเท่าเทียมทางเพศนั้นมันเปิดกว้างมากขึ้นและเพศหญิงก็ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องจักรผลิตบุตรรวมไปถึงเป็นช้างเท้าหลังของเพศชายอีกต่อไปนะครับ แต่หากเราย้อนกลับไปในยุคที่คุณป้ายังเป็นสาว การแต่งงานนั้นมันเป็นปัจจัยสำคัญอย่างมากนะครับที่ทำให้เพศหญิงชนชั้นกลางเนี่ยต้องลาออกจากงานมาเป็นแม่บ้านเพื่อเลี้ยงดูลูกและก็สามีครับ โดยเวลาที่ผ่านไปค่อนชีวิตได้เปลี่ยนภาระหน้าที่นั้นให้กลายเป็นพันธะผูกพันและกลายเป็นคุณค่าเพียงอย่างเดียวในชีวิตของคุณป้าครับ พายุลูกใหญ่เนี่ยก่อตัวขึ้นภายในใจของตัวละครทันทีนะครับเมื่อสามีของคุณป้านั้นได้จากโลกนี้ไปและลูกชายของเธอเนี่ยกำลังจะย้ายออกไปมีชีวิตของตัวเองที่ต่างประเทศครับคุณป้าจึงมีความรู้สึกคล้ายกับการขาดสิ่งยึดเหนี่ยวอย่างฉับพลันครับโดยฉากที่สะท้อนภาวะดังกล่าวออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมก็คือ ฉากที่หัวหน้ารปภ.เนี่ยบอกกับคุณป้าครับว่าเขามีงานอดิเรกเป็นช่างแกะสลักไม้ในขณะที่คุณป้านั้นนอกเหนือจากการดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านแล้วเนี่ยเธอกลับรู้สึกไร้ค่าและก็คิดว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรไม่เป็นสักอย่างครับ ภาพยนตร์เลือกแทนค่าของการพลัดพรากจากลาเอาไว้ได้อย่างแยบยลมากๆนะครับโดยการเล่าสถานการณ์ทั้งหมดผ่านการเดินทางร่วมกันของคณะทัวร์ครับเพราะว่าชีวิตของคนเรานั้นมันก็ล้วนเป็นดั่งการพบเจอกับใครสักคนในช่วงเวลาสั้นๆสนิทสนมกันทำกิจกรรมร่วมกันก่อนจะจากลากันไปตามแต่เวลาชีวิตของแต่ละคนครับ เช่นเดียวกันกับการออกทัวร์เป็นคณะนะครับที่มักจะได้ใช้ชีวิตร่วมกันในช่วงเวลาสั้นๆแต่น้อยคนนักนะครับที่จะผูกพันกันมากกว่านั้นแม้กระทั่งเพื่อนที่นั่งกินข้าวร่วมโต๊ะกับคุณป้าก็ไม่ได้ร้อนอกร้อนใจเลยนะครับเมื่อคุณป้าเนี่ยหายตัวไปครับเมื่อมองจากมุมนี้เราอาจจะพูดได้เหมือนกันนะครับว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเสียใจกับการจากไปของเราและทุกชีวิตนั้นย่อมลงเอยด้วยการพลัดพรากจากกันอยู่เสมอครับ แต่ถึงกระนั้นการจากลามันก็ย่อมเจ็บปวดเสมอนะครับทุกครั้งที่เราเนี่ยต้องเผชิญหน้ากับการจากลามันก็มักจะทิ้งช่องว่างภายในใจของเราเอาไว้เสมอครับดังนั้นการจะก้าวข้ามผ่านรอยแผลนั้นได้ก็คือการที่เราเนี่ยต้องตามหาคุณค่าของตัวเราเองให้เจอครับ คุณค่าที่มันไม่ได้ผูกติดกับใครสักคนจนแยกไม่ออกคุณค่าที่ทำให้เรานั้นยังคงมองเห็นตัวเองอยู่ในแสงสว่างคุณค่าที่จะเติมเต็มหลุมดำภายในจิตใจและคุณค่าที่จะทำให้เรานั้นเดินต่อไปได้ด้วยขาของตัวเราเอง ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่7คะแนนครับ บทหนังสามารถหยิบเอาเหตุการณ์ที่เรียบง่ายอย่างการพลัดหลงกับคณะทัวร์ในต่างประเทศมาสร้างสถานการณ์ให้กับตัวละครได้เรียนรู้ถึงอะไรบางอย่างของชีวิตได้เป็นอย่างดีครับในขณะเดียวกันมันก็ยังสามารถมอบความบันเทิงจากความวายป่วงแบบพอดีพอดีที่เกิดขึ้นในเรื่องอีกด้วยครับ ในส่วนของงานสร้างนะครับผมขอให้ไว้ที่7คะแนนครับงาน production โดยรวมของภาพยนตร์นั้นทำออกมาได้ดีตามมาตรฐานแต่นอกจากการถ่ายทอดทิวทัศน์ที่สวยงามของประเทศเกาหลีแล้วว่ากันตามตรงมันก็ไม่ได้มีจุดไหนที่โดดเด่นเป็นพิเศษมากนักครับ ขยับมาต่อกันที่นักแสดงนะครับผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับนักแสดงนำอย่างฮุยฟังฮงในบทคุณป้าชาวสิงคโปร์นั้นเธอมอบการแสดงอันแสนเป็นธรรมชาติให้กับตัวละครครับ จาก character ที่ดูเป็นมนุษย์ป้าน่ารำคาญเนี่ยกลับถูกความจริงใจของนักแสดงคนนี้เปลี่ยนให้ตัวละครนี้กลายเป็นที่รักของผู้ชมได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ขณะที่จุงดองฮวานก็มอบการแสดงอันแสนอบอุ่นให้กับบทบาทของเขาทุกวินาทีที่ตัวละครของเขาปรากฏตัวขึ้นก็สามารถเรียกรอยยิ้มจากผู้ชมได้อยู่เสมอครับข้อคิดที่ได้นั้นผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับภาพยนตร์สามารถแทนค่าคณะทัวร์เข้ากับการพลัดพรากจากลากันของมนุษย์ได้อย่างน่าสนใจนะครับนอกจากนี้การที่ตัวละครหลักนั้นเป็นคนสูงวัยด้วยแล้วมันก็ยิ่งเป็นการเปิดพื้นที่ให้กับภาพยนตร์ได้สำรวจความผันเปลี่ยนของวัฒนธรรมและก็ยุคสมัยได้ในเวลาเดียวกันครับ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับ Mood and Tone และก็การเล่าเรื่องของภาพยนตร์นั้นถูกนำเสนอในรูปแบบของความ dramedy ซึ่งมันก็ทำให้ทุกอย่างนั้นไม่ได้ฟูมฟายหรือว่าน้ำเน่าจนเกินไปครับในทางกลับกันมันสามารถมอบความอบอุ่นและก็จริงใจให้กับเรื่องราวได้อย่างน่าชื่นชมแม้ว่าจะไม่ได้หวือหวาแต่ก็สามารถมีฉากจำที่ตราตรึงในความรู้สึกของผู้ชมได้หลังจากหนังจบลงครับ จากคะแนนทั้ง 5 ส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง ajoomma คุณป้าซารังเฮได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ 7 คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง ajoomma คุณป้าซารังเฮนะครับก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment ในทุกช่องทางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Apple Podcast Spotify YouTube Channel รวมไปถึง TikTok ด้วยนะครับนอกจากนี้ทุกท่านยังสามารถเข้ามาพูดคุยกับ Filmment ได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง LINE ครับทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับและหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube ได้แล้วครับหากใครชื่นชอบคลิปรีวิวของ Filmment รวมไปถึงคลิปต่างๆภายในช่องด้วยเนี่ยอย่าลืมกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ